วันนี้พามาชมเนื้อที่ทั้งหมดแล้วพี่ อันนี้จะใกล้รถไปหน่อยเนาะ อันนี้ติดทาง ถนนสองด้าน เนื้อที่2 ไร่พี่ก็ขายยกแปลงทั้งหมด 650,000 บาท อยู่ที่ตำบลท่าเรือ ครับ อันนี้ขึ้นปากพลีนครนายกพี่ ยกแปลงทั้งหมดนะสวยนะพี่แปลงนี้ก็จะ ติดกับ สวนนกเหี่ยว ของพระเทพนะ 3,000 ไร่อะ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ถ้า 3,000 ไร่ เนี่ยทางก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ทางลูกรัง น้ำไฟไม่ถึงฮะ แต่ มีคลอง ชลประทานนะพี่ ชลประทาน ที่ของเราเดี๋ยวผมจะถ่ายให้นะ ที่ของเราเนี่ยฮะ อยู่ถนน สาธารณะสองด้าน ก็คือด้านซ้ายนี่ฮะ ยาวประมาณสัก100 เมตรฮะ ด้านนี้นะ ด้านซ้ายมือที่เห็นรถเลยนะ ไปนี่เลยประมาณสัก100 เมตร แล้วก็ด้านขวาที่มองเห็นคนนะ อันนี้ไปนี่ประมาณ 50 เมตรนะ ด้านนี้50 เมตร แต่ด้าน ซ้ายนี่ร้อย ประมาณ100 เมตร ที่ สามเหลี่ยมฮะ ที่สามเหลี่ยมติดถนนสาธารณะสองด้าน อันนี้ขายยกแปลงนะพี่ 650,000 บาท ฮะเจ้าของขายนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นติดคลอง ชลประทานฮะนี่ฮะ น้ำก็จะมีแบบนี้ทั้งปีอะพี่ เป็นพื้นที่ทุ่งนา ถนน ที่ผมยืนบนสะพานนี่ก็คือจะไปออก ปากพลีเลยปากพลีนะ จะเข้ามาประมาณสัก ไม่น่าจะเกิน 4 กิโลฮะ มันได้หลายทางฮะ ด้านนี้ก็ไปได้นะ ตรงไปได้ แล้วก็อันนี้ผมจะ หมุนให้ดูก็คือ ด้านซ้ายนี่ก็คือ ออกไปถึงลาดยางก็ อยู่ประมาณสักกิโลครึ่งก็ถึงละ ที่วิ่งเลาะ แปลงนี้น่าสนใจมากเลยพี่หน้ากว้างติดถนนสาธารณะสองด้านอยู่ที่ตำบลท่าเรืออำเภอ ปากพลีจังหวัดนครนายก สนใจก็ติดต่อนะพี่ 092 380 4583 ก็จะติดทางสาธารณะแบบนี้เลย นี่ฮะ ติดสองด้านเลยนะพี่ ถนนสองด้าน แต่ด้านนี้จะยาวหน่อยฮะ เป็น100 เมตรฮะ100 กว่านะดูละ สนใจก็ติดต่อ 092 380 4583 ครับ